สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวโซเชียล Socialcam วันนี้ก็อุยตายหมาตกใจ <laughs> ไม่วันนี้จะพามาดูแบบว่าเฮ้ย อะไรวะ หมานะคะ super teacup ว่าจะตัวขนาดไหน ตอนนี้อายุสองเดือนเนาะแล้วก็แบบว่าเออนางก็ยังขนไม่เต็มที่เลยเท่าไหร่ แต่จะให้ดูว่า ขออนุญาตนะคะ นี่ให้ดูว่า ตัวนาง
เอาไปเจอข้างนอกนะ
ตัวให้มันกินก่อนสิ ตัวนางเล็กกว่าโทรศัพท์ Samsung Note สามของดิฉันนะคะ เอออีดอกหล่นมาขาหักเลยเพราะว่าอีเต้ย เออเออเออเดี๋ยวก่อนนะ เป็นหมาที่แบบว่า เฮ้ยอย่าเห็นว่าตัวเล็กแล้วแบบว่าขี้อายนะ ได้ข่าวว่าลงไปแดกอยู่ในชามชามนี้นะคะ แล้วก็ให้ดูนี่ให้ดูว่า ไซส์ของมันก็คือเท่ากับนี้เลยค่ะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเพราะว่าอะไร อืม ก็แบบว่าเออ ก็มารับลูกสาวกลับบ้านเดี๋ยวก่อนตัวเล็กตัวสีขาวนี่เนาะตัวเมีย แล้วก็ตัวผู้มีคนจองแล้วค่ะ แล้วก็อืมเดี๋ยวกำลังจะเข้ามาดูเย็นนี้ ก็เป็นธุรกิจใหม่ของดิฉันนะคะดิฉันก็เดี๋ยวนี้จะจะจับหมา จับหมากันค่ะนะคะแล้วก็เอาหมามาจากเมืองนอก เอามาเยะกันนะคะ ให้เกิดลูกนะคะใครเลี้ยงชีวาว่า ก็เดี๋ยวก่อนมือถ้าเนี่ยถ้าให้เทียบมามือกระเทย คือหนึ่งไม่เอาให้นางกินก่อนสิเต้ยฉันสงสารนางเดี๋ยวเหมือนแยกหมาแดกไม่ดี เนี่ยค่ะนางก็จะน่ารักของนางเห็นไหมฮะก็เป็นพันธุ์ที่แบบว่าเออพันธุ์เล็กครับมั้งเต้ยปกติแล้วมันจะไซส์ขนาดไหนว่าหมายถึงว่าตัวคัพ
ก็ใหญ่กว่านี้เท่าเดียวเอง
หมาคัพปกติอะ
อุ้ยใหญ่กว่านี้
ใหญ่อันนี้คือครึ่งหนึ่งปะ
ได้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งของ teacup ซึ่งเป็นถ้วยอะค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบก็คล้ายๆกาแฟ ตอนนี้ก็เรียกว่าอุ้ยตายขาติด เรียกว่า ไม่เรียกว่าชิวาว่าช็อตค่ะ เพราะว่าเป็นช็อต นี่แก้วเปล่าเปล่า
อืมเปล่า
เออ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 อ่ะเดี๋ยวตัดก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปกล้องหน้าแล้วกันเนาะ ฮัลโหล you สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลอีกรอบหนึ่งนะคะตายหมางงเฮ้ยอ่ะให้ดูนะคะ นี่คือกระโหลก Apple นะคะ Apple Fuji นะคะ แต่ว่านางมาจากไต้หวันใครจะคุยกับนางก็คุยเป็นภาษาไต้หวันนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยพี่เต้ยออกมาดี อยากให้เห็นจังว่าตัวเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่หมายความว่าไซส์เท่าไหนอ่ะ เออ แต่แบบว่า นี่ก็เล่นได้นะนะนี่นี่นางเพิ่งมาถึงเมืองไทยนะคะ เพิ่งมาถึงเมืองไทยสามวันนะคะ อ่าตัวสีตัว
โอ้ยท้องแน่นปักเลยอะ
เออ นี่ค่ะ ตัวสีน้ำตาลตัวนี้ ตัวผู้แบบว่าตัวผู้หล่อมากอ่ะ จูใหญ่ยัง
ส่วนส่วนมากผู้ตัวใหญ่
เห็นไหมอืม ให้เทียบอยู่กับโลมอนผมเล็กนะคะ เห็นไหม นางก็คือไซส์เท่าโลมอนผมดิฉันเนี่ยแหละค่ะ เออ อันนี้พี่จ้ายจับมันลงไปไอ้จับน้องเขาลงไปใน ถ้วยหน่อยสิ ก็คือจริงๆแล้วมันเขาจะมีอะไรนะ มีเป็นเป็นช็อตใช่ป่ะไอ้เป็นเป็น cup
ใช่ทีครับธรรมดา
แต่อันนี้คือ หมาหมาช็อตช็อตแก้วเหล้าอะค่ะ ก็คือเล็กกว่าตัวเขาก็จะประมาณแบบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ยท้องแข็งปัก เนี่ยค่ะ เท่านี้แก้วกาแฟนี่เป็นแก้วกาแฟไซส์เล็กนะ ไม่ใช่แก้วกาแฟไซส์ใหญ่นะจ๊ะ อ่ะให้ดูความเล็กน่ารักของเขาแล้วก็ดูหูดูหัว ดูตาความห่างของตาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ให้เห็นความน่ารักเดี๋ยวก่อนอิ่มแล้วนางเบลอเหรอ
อิ่มอิ่ม
อิ่มอิ่มอิ่มแต่หน้านางซึ้งมากเลยอ่ะเออ
อิ่มอิ่มอิ่ม
แต่ตัวเมียของน้องเล็กนี่รู้สึกว่านางจะแบบว่า
เดี๋ยวก็เลิกอะไรนะ
alert นะ ก็เนี่ยค่ะมาให้ดูความน่ารักของนาง เอาเบอร์เดี๋ยวเราเอามาวางบนมือเล็กซิแต่ว่าเล็กจะไม่เขาเรียกว่าอะไรนะจะไม่ยกขึ้นเพราะฉันกลัว
เทียบดูฮะ
นางตัวเล็กมากเนี่ยค่ะก็ประมาณเท่าตัวเท่ามือเล็กเลยอ่ะเออมือเล็กเนาะนี่ก็ประมาณเท่านี้นะเห็นปะอ่ะดูอย่างนี้ดีกว่า ก็มือหนึ่งอะค่ะ มือกระเทยมือหนึ่งนะก็ไม่ใช่มือมือฝ่ายมากนะ นางน่ารักอะดูดีเห็นปะ
เนี่ยถ้าเป็นมือเราก็มือใหญ่ก็ต่างกัน
เห็นปะถ้าเป็นมือมือพี่เต้ยก็จะดูเล็กกว่า ตอนนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ซื้อรับน้องไปเรียนแล้วก็จะแถมพรมอันนี้ไปด้วยเพราะว่ามันเข้ากับน้องมาก เฮ้ยนางน่ารักอ่ะเดี๋ยวก่อน วันนี้จะมีคนเข้ามาดูนะคะ มารับน้องไปหรือเปล่าเขาจะไปให้ลูกสาว เธอ เฮ้ยตูดหมา <laughs> ตูดหมาไต้หวันน่ะ เออ <laughs> เห็นไหมนางน่ารักปะ อ่ะให้ดูพวงกุญแจดิฉันใหญ่กว่า เออ แล้วเป็นนางเป็นหมาที่ต้องอยู่แบบหลายตัวปะ
ไม่ต้องนะ ตัวเดียวก็ได้สองตัวก็ได้
อันนี้พี่เต้ยนำเข้ามาจากอันนี้ใช่ไหมบริษัทเรานำเข้ามาจากไต้หวันเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นมีใบ pedigree หมดเลยไอ้มีใบเพชรมีอะไรบ้าง
มีใบเพชรดีกรี
แล้วก็รับรับนอกจากนี้ก็ยังมีหมาอะไรนะหมาตัวใหญ่
มี ใบยักษ์
หมายักษ์มาก
Caucasian
Caucasian
Central Asian อะไรอย่าง เงี้ยทิเบตัน
Central Asian ที่แบบ เป็นพันธุ์ที่แบบว่าเออคนไม่ค่อยนำเข้ามา เพราะมันใหญ่มากหมาพวกนั้นต้องมีพาสปอร์ตปะได้ข่าว
มีมีพาสปอร์ตครับ
แต่ตัวเล็กนี่มีปะ
ตัวเล็กมีเป็นใบ pedigree ครับ
อ๋อตัวเล็กนำเข้ามาง่ายกว่าเนาะ
ใช่เพราะมันเอเชีย
เออเห็นไหมน่ารักปะ น้องแนงน้องแนงน้องแนง
แต่มันหายากนะตัวอย่างเงี้ยมันจะ
ไซส์แบบว่าเล็กมากเงี้ยหายากนะคะ แล้วก็
ปีหนึ่งจะมีไม่กี่ตัว
ปีหนึ่งมีไม่กี่ตัว แล้วก็เราก็ไม่ได้สามารถนำเข้ามาได้ตลอด
ใช่มีมี
อุ้ยตายมีเบอร์ผู้ชายในมือด้วย
มีแค่สองเจ้าอ่ะในในเมืองไทยมีแค่เรากับอีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งใช่ไหม
อีกคนหนึ่งซึ่งเขา
แล้วพี่เต้ยบอกว่ามีไม่ถึงสิบตัวปะ
ใช่
เป็นเพราะอะไรเพราะพันธุ์นี้มันมันผสมยากเหรอ
มันเป็น super teacup
Super Teacup นี่คือมันผสมยากปะ
อืมเล็กเล็กกว่า teacup เลย
ดูหน้าน้องดีดูกระโหลกแอปเปิลป้าหัวเอาละค่ะสำหรับกระเทยท่านใดนะคะ ที่นิยมฉีดหน้าผากนะคะที่ฉันขอให้ปรึกษาแม่หมาตัวนี้นะจ๊ะเอาละค่ะวันนี้เดี๋ยวพี่เล็กลาไปก่อนแล้วกัน สีขาวพยายามไม่ถ่ายให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นของดิฉัน อืมส่วนตัวจะเก็บไว้ อันนี้ก็คือทางบริษัทเรานะคะ ก็รับ pre-order ปะ
นะ
รับ pre-order หมาเนาะ พี่เต้ยออกกล้องไหม
ฮะได้
อ่าเดี๋ยวก่อน อ่ะพี่เต้ยพูดซิในตามของตัวแทนบริษัทเรา
ครับ European Puppy ครับเรา
เข้าไปที่ไหน
รับ pre-order ก็เข้าไป ดับเบิลยู dot European Puppy ติดกันเลยครับ
เออหรือ ไลน์ ไอ ดี มีไหม ไลน์ ไอดี
ไลน์ดีก็มีครับ มีก็เป็น Labonic ครับ L A B O N I C
อืม เอาละค่ะก็ เดี๋ยวนะก็แบบว่ามันก็ที่นี่ก็ไม่ใช่มันสิที่นี่ก็มีหมาแบบว่าหลายๆหลายอย่างแล้วก็แบบเอาเราเข้ามาแต่แบบว่าเกรดพรีเมียมอะไรเงี้ยก็อยากให้เห็นหน้าปะวะ <laughs> พูดกับ
เห็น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 
ก็อยากให้แบบว่าเออลองเราเข้ามาดูกันแหละว่าสองตัวนี้รู้สึกว่าจะมีคนจองแล้วนะคะถ้าเกิดพ้นวันนี้ไปก็ถือว่าไม่ได้จองนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันทีเรื่องราคาก็ inbox มาได้ค่ะใน Facebook พี่เล็กนะคะ Zetar Mayan นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ลาไปกับอีเจ้าหมาอีเจ้าหมา ดูมันบอบบางมากเลยอ่ะสโนไวท์มากเลยอ่ะดิ นี่นะครับผมรอบ้านอยู่ อืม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 เอาละค่ะลาไปนะคะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล you รับแขกหน่อยเร็ว นี่ดูว่าเออตัวมันเล็กมากเลยอ่ะเธอ
เล็กก็เล็กอยู่
ฮัลโหล you คือ you กินอิ่ม you นอนหลับ you happy you มีความสุข เดี๋ยวจะพาไปทำดั้งกับหมอคัมภีร์ไหม เออดูดูจมูกนางดิ
บีได้อีกหักได้อีก
เออบี้เดอะสตาร์มากเออตั้งชื่อนางว่าบี้เดอะสตาร์ดีกว่ามั้ย บี้จะมาด่ากูปะวะ ฮัลโหล you อายุเชิด you อย่าเชิดสิจ้า
มีตัวขาวมาแล้วตัวขาวมาชอบเล่น
แต่ตัวนี้สโนไวท์นี่ไม่ได้เรียกมาตลอดเลยนะ
ชอบเล่นเนี่ยดูมาเข้ามาแล้วเข้ามา
ฮัลโหล you มัน
มันปั๊บกันตลอดเลยดูมัน
เออเห็นแบบนางน่ารัก ให้ดูแบบว่าตัวเล็กปะตัวเล็กแบบว่าให้ดูมือดิฉันว่าไอ้ค่ะมือมือคือเล็กกว่ามือกูนะตัวเนี้ย
เล็ก
เอาละเอาละเอาละพอแล้วนานแล้วโชว์ตัว Hello you say hi hello hello.